สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการพูดให้เกลี้ยงนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณต้องนะครับ
ครับ ครับคุณเกียงไม่อยู่อีกแล้ว
คุณเกลี้ยงก็ติดนะครับติดภารกิจ
ติดภารกิจ ครับ
ไปหาแหล่งข่าวอยู่ข้างนอกนะครับคือ
ครับ
คุณเกลี้ยงเนี่ยปกติก็จะต้องไปดูที่กระทรวงการคลัง
ครับ
นะครับเรื่องของ
การเงิน
ภาวะเศรษฐกิจเรื่องของการเงินเรื่องของอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับภาคเศรษฐกิจ
เป็นผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศนะไปดูเรื่องการเงินระดับชาติ
<laughs> เป็นการไปดูการตรวจสอบไปดูว่ารัฐบาลเนี่ยนะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการ
ครับ
ทางด้านเศรษฐกิจการหาเงินหาทองต่างๆเนี่ยนี่คุณเกียรติศักดิ์ก็อยู่สายงานนี้มาเป็น 10-20 ปีนะ 20 กว่าปีนะเกือบ30นะสำหรับการ
ครับ ครับ นะ ครับ เป็นรุ่นเก่าคนหนึ่งของวงการข่าวเศรษฐกิจการเงินนะครับ
รุ่นเก่าคนหนึ่ง นะครับ อยู่กระทรวงการคลังประจำอยู่ที่กระทรวงการคลัง
อันนี้เราชมลับหลังเพราะว่า
<laughs>
<laughs> แล้วพี่เก้งไม่อยู่เราก็ต้องอธิบายเรื่องการเงินการแทน
วันนี้คุณเกี้ยงก็พยายามจะฝากประเด็นมาอยู่เหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่มันควรพูดกันในวันนี้คือเป็นปัญหาที่เกือบทุกรัฐบาลก็ว่าได้นะครับที่พยายามจะ
ครับ ครับ
แก้ไขปัญหานี้ก็คือปัญหาหนี้นอกระบบ
ครับคือ
ปัญหาหนี้นอกระบบก็คือการไปก่อหนี้กันไม่อยู่ ในระบบ
ไม่ได้กู้ธนาคารนะพูดง่ายๆไม่กู้สถาบันการเงินซึ่งอยู่ในระบบที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกระทรวงการคลังดูแลก็กู้แบบตามเสี่ยตามเจ๊อะไรต่างๆนะฮะ
กู้ข้างนอก ครับ กู้รายวันบ้างกู้รายเดือนบ้างกู้อะไรทำนองนี้คือกู้ที่เก็บอัตราดอกเบี้ย
อ่า
เกินกว่ากฎหมายกำหนด
ครับ
คือกฎหมายกำหนดเนี่ยไม่เกิน15% ต่อปีนะ
ครับก็สูงแล้วนะ
อันนี้ต่อเดือนเลยนะ
ครับ
10 ถึง 20 ต่อเดือนเลยนะ
ได้ยินว่าบาง เก็บเป็นวันก็มีนะดอกเบี้ย
2-5% ต่อวันนะ
ก่อนเข้ารายการผมดูคร่าวๆนะไม่ยืนยันนะครับบางคนเนี่ยเก็บหลักร้อยนะครับดอกเบี้ยเนี่ย200กว่า เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ไม่รู้ต่อปีหรือต่อวันแต่ยังแน่ที่แน่ๆกากเลือดแน่นอนตัวอย่างเงี้ย
ทีนี้รัฐบาลเนี่ยประกาศเลยว่าอันนี้เป็นวาระแห่งชาติคุณเศรษฐานะ
ครับ
ทวีสินนายกรัฐมนตรีประกาศเลยว่าเป็นวาระแห่งชาตินะต้องการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้หมดสิ้น
ครับ นี่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการที่เขาจะทำเนี่ยคุณต้องที่เขาจะแก้เนี่ย คือ
คือวิธีการเนี่ยก่อนจะเข้าวิธีการนะผมชอบคุณเศรษฐาแกบอก
ครับ
คุณเศรษฐานี่แบบมีคำคมเยอะมากการแถลงนี่ระบบของเข้าที่คำคมก่อนกันแล้วกันแกบอกว่าอย่างงี้
ครับ
จะฟื้นฟูความเป็นอยู่คืนศักดิ์ศรี มีหนี้เนี่ยไม่มีศักดิ์ศรีเพราะว่าอะไรไม่ใช่ว่าคนเราไม่มีเกียรติศักดิ์ศักดิ์ศรีนะคนเรามีหนี้เนี่ยมันถูกกดขี่ข่มเหงความเป็นมนุษย์นะฮะดังนั้นนายกแกก็พูดมาคำหนึ่งครับ
ครับ
นายกบอกว่าหนี้นอกระบบเนี่ยถือเป็น modern day modern world slavery ก็คือเป็นการค้าทาสยุคใหม่ทำให้ประชาชนเนี่ยตกเป็นทาสของคนปล่อยหนี้นอกระบบเรื่องขูดกดขี่ข่มเหงขูดรีดดอกเบี้ยนะกดเหมือนกดคนลงมาเป็นทาสอะทำงานวันวันหนึ่งหมดก็ต้องไปให้ดอกเบี้ย ต้นยังไม่รู้จะคืนได้เมื่อไหร่ใช่ไหมเป็นทาส
คือหนี้นอกระบบทั้งหมดเนี่ยเวลานี้ที่คุณเศรษฐาเขาพูดนะนี่คุณข้อมูลของคุณเศรษฐาที่บอกนะ
ครับ ครับ
บอกว่า 50,000 ล้าน
โอ้โหนะขนาดนี้นะเลย
คือหนี้นอกระบบ
<laughs> นี่ระบบก็เท่าไหร่
50,000 ล้าน คือผมดูนะ อันนี้ตัวเลข อย่างไม่เป็นทางการนะผมดูนะ
ประเมินไว้ค่อนข้างต่ำอันนี้คือ
ต่ำ
ประเมินแบบเอากำต่ำเดี๋ยวไปได้ประเมินแบบ สุดๆนะ
ครับ
ซึ่งมันน่าจะเยอะกว่านี้ไม่รู้เท่าไหร่
คือเท่าที่มีตัวเลขกันเนี่ยนะที่นักวิชาการต่างๆเขาพยายามจะหยิบมาพูด อะไรต่างๆเนี่ยนะครับหนี้นอกระบบเนี่ย
ครับ
เวลานี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยนะเขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ย หนี้นอกระบบ หนี้ในระบบเนี่ยมันมีประมาณ 90.7% ของ
ครับ
GDP นะหรือเกือบ16ล้านล้านนะ
ครับ ครับ
อันนี้หนี้ในระบบนะหนี้ในธนาคารสถาบันทางการเงินต่างๆเนี่ย
นี่ในระบบ
ทีนี้เนี่ย หนี้ ในระบบ ที่เหลือเนี่ยเป็นหนี้นอกระบบ
ครับ
นะ 90.7 เนี่ยในระบบ
อืม
ที่เหลือก็เป็นนอกระบบแต่ว่ารวมกันแล้วเนี่ยนะทั้งหนี้ในระบบและนอกระบบรวมกัน21ล้านล้านบาทนะสำหรับของเราเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าดูตามนี้ส่วนใหญ่หนี้นอกระบบเนี่ย ที่เราจัด กันเนี่ยนะที่นักวิชาการก็ประเมินมาที่ยังไม่ได้สภาพัฒน์ยังไม่ได้นำเอาไปรวมอยู่ในตัวเลข GDP เนี่ยเช่นพ่อค้าหาบเร่คนขับตุ๊กๆผู้ประกอบการอิสระลูกจ้างที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม
ครับ ครับ
ไอ้คนเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นหนี้นอกระบบ
อืม ครับ
ซึ่งหนี้นอกระบบเหล่านี้ ส่วนใหญ่เนี่ย หากประเมินมูลหนี้เนี่ยก็เท่ากับ 30% ของ GDP
ครับ
นะข้อมูลปี 65 ใน GDP ไทยอยู่ที่ 17.4 ล้าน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 บาทหนี้นอกระบบก็จะมีประมาณ
ครับ
5.2 ล้านล้านบาทนี่อันนี้มันก็เลยทำให้เห็นว่าสภาพหนี้เนี่ยของคนไทยเนี่ยสูงมาก
สูงครับ
แต่ว่าการที่รัฐบาลประกาศเป็นวาระแห่งชาติ จะเข้ามาดำเนินการหนี้นอกระบบเอางี้กันนะหนี้นอกระบบเนี่ยถ้าพูดกันโดยรวมนะมันเป็นความสมยอม
อืม
ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้
ครับ ครับ
เจ้าหนี้ก็แม้ก็รู้อยู่แล้วว่าการจะขูดดอกเบี้ย
อืม
ขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
ก็คือ ก็ลูกหนี้ต้องมีความจำเป็นจริงๆมันถึงจะ
ครับ อืม
มีคนไปขอกู้ได้
ครับ
ถ้าโดยปกตินะถ้ากู้ตามธนาคารต้องมีหลักทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งลูกหนี้เนี่ยอาจจะยังไม่อยู่ในสภาพที่หาหลักทรัพย์มาได้
อืมอืม ครับ
ฉะนั้นต้องใช้หนี้นอกระบบคือหนี้ปัจจุบันทันด่วนโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ยืมจับจ่ายใช้สอยจะต้องหมุนแล้วจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เลยทำให้
ครับ
ต้องยอม
ครับ
ทีนี้ ถามว่าแล้วยอมอย่างเงี้ยผิดกฎหมายไหมผิดหมด
อืม
แต่ว่าการดำเนินการที่ผ่านมาเนี่ย มันปรากฏว่าคนที่ปล่อยกู้เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นผู้มีอิทธิพล
อืม ครับ
ปล่อยกู้คือรัฐบาลพยายามจะจัดการกับผู้มีอิทธิพล
อืม
แต่ว่าผมดูแล้วนะลงทะเบียนไปทำอะไรไปยังไม่เห็นเลยว่าจะจัดการผู้มีอิทธิพลยังไง
ครับอ้าวกลับไปที่คุณ
ชาดา
ชาดา
วันนี้แค่ไปจดชื่อผู้มีอิทธิพลเฉยๆแล้วก็หายเงียบไปว่าตกลงไปทำอะไร
ครับ ครับ เห็นหรือยังครับการเซ็นเซอร์ <laughs> การเซ็นเซอร์ผู้มีอิทธิพลจะเรียกอย่างนี้แล้วกัน
ก็ไม่เห็นทำอะไรอ่ะเซ็นชื่อแล้วไงอ่ะ
การ มันจำเป็นนะครับแล้วคุณชาดาเนี่ยมาทำแบบเล่นๆไม่ได้มาทำแบบเอาเท่ๆไม่ได้นะครับมาโยงกันเรื่องนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยต้องทำเลยนะ
ครับ
คนที่ปล่อยกู้ต้องจัดอยู่
อืม
ในผู้มีอิทธิพล
ครับ
รัฐบาลรู้ไหมเจ้าหน้าที่รู้ไหม
อืม
ทำไมจะไม่รู้
ผู้มีอิทธิพลมีอิทธิพลได้เพราะเงิน ถ้าไม่มีเงินจะมีอิทธิพลมาจากไหนเงินนี่ซื้อสมุนได้เงินนี่ซื้ออิทธิพลได้นะดังนั้นการปล่อยเงินกู้นอกระบบก็คือการสร้างผู้มีอิทธิพลถ้าคุณไม่ตัดท่อน้ำเลี้ยงผู้มีอิทธิพลด้วยวิธีการจัดระเบียบหรือว่าช่วยเหยื่อ เงินกู้นอกระบบเนี่ยคุณก็ไม่มีทางแก้ปัญหาผู้มีอิทธิพลได้อันนี้ความเห็นผมนะ
คือผู้มีอิทธิพลเหล่านี้รู้ว่าผิดกฎหมายแต่ยังทำ
ครับ อืม
เขามีเส้นสายเป็นเจ้าหน้าที่เป็นอะไรต่างๆที่คอยคุ้มครองเขา
คนมีสีเกี่ยวข้อง
แน่นอน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต่างหากล่ะที่มันจะแก้
อืม
หนี้นอกระบบได้
ครับ
คือเอาละคนไม่มีตังค์เนี่ยนะ
อืม
ยังไงก็ได้มันเดือดร้อนอย่างหนักเนี่ยยังไงก็ต้องกู้
ครับ ยังไงก็ต้องยอม
เช่นมันปัญหาสำคัญอย่างนั้นอย่างนี้คุณจะเอาเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าเขาขอเงินมาตรงนั้น
คือ ไปไต่เอาดาบหน้าก่อน
แน่นอนฉะนั้นเนี่ยปัญหาสำคัญคือเราต้องทำเจ้าหนี้ออกไปก่อน
ครับ
ลงโทษให้หนัก
ครับ
ดำเนินการอย่างจริงจังใครเกี่ยวข้องขึ้นบัญชีผู้มีอิทธิพลมาเลยว่าใครเป็นเจ้าหนี้ปล่อยกู้ยังไง
ครับ อืม อืม
อันนี้ต่างหากล่ะผมว่า
อืมครับ
คือรัฐบาลผมว่าต้องย้ำตรงนี้นะไม่งั้นคุณก็พูดไปทุกรัฐบาลที่ผ่านมาก็พยายามจะปราบปรามผู้มีอิทธิพลก็ดีปราบปรามหนี้นอกระบบจะแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ
อืม อืม อืม
ให้เขาไป กู้จากสถาบันของรัฐกู้ไปกู้มาได้คนละนิดคนละหน่อยยังไม่ได้ทำอะไรเลยสุดท้ายกลายเป็นหนี้อีกที่หนึ่ง
ครับ อืม อืม
คือกู้มายังไม่ได้ใช้หนี้
ครับ เป็นหนี้ก็เป็นหนี้ซ้ำซ้อนบางทุนก็กู้ซ้อนๆกันเพื่อจะไปไม่จะทบเงินนะหมุนเงินหมุนหนี้อ่ะพูดง่ายๆบริหารหนี้หรือก็เลยกลายเป็นทาสหลายหลายซ้ำหลายซ้อนนะ
ก็เลยเอาไปใช้อย่างอื่นก่อน ครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าพอคนเป็นหนี้เยอะๆเข้ามันก็กลายเป็นปัญหาอาชญากรรม
ครับ
วิธีการนะที่เขาหลบเลี่ยงกันในเรื่องของการกู้เงินนอกระบบเนี่ยก็คืออย่างนี้คือไอ้กู้ปากเปล่าก็มี
ครับ อืม
คือใช้เขาเรียกว่าใช้สารเตี้ย
อืม
คำว่าสารเตี้ยคือถ้ามึงไม่มาจ่ายอะไรกันนะ
อืม
ซ้อมมั่งขู่มั่ง
อ่า
ตามนู่นตามนี่มั่งอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด
เอา ก็ อ่ะเวลาว่าเอ้ยเอ็งไม่จ่ายใช่ไหมเอาปืนมาวางอ่ะคุยกับลูกปืนกันแล้วกันอย่างนี้
โอ้ยตามถึงบ้านเลย
ใช่ไหม
คุยถึงมือมันคล้ายๆหนี้การพนันด้วยซ้ำไปแบบเดียวกันเลยตามหนี้อะไรนะคือทุกวันนี้ในหนี้นอกระบบเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
พยายามที่จะเห็นไหมถ้าเราอยู่ตามบ้านก็บางบ้านมีโรงมีรั้วหรือบ้านอะไรต่างๆที่ต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีใบแปะหน้ามาให้กู้เงินได้สะดวกนะอย่างนั้นอย่างเงี้ยอันนี้คือนอกระบบทั้งนั้นนะ
อืม ครับ ยั่วยวนมากเลยนะสำหรับคนที่ต้องการเงินครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมว่าตรงเนี้ย ต้องดำเนินการอย่างจริงจังนะไม่ใช่เอาจะพูดนะวาระแห่งชาติของรัฐบาลเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ผมก็อยากเห็นนะวันนี้คุณเศรษฐาพยายามจะบอกว่าเอาจะนำฝ่ายปกครองมาฝ่ายประชาชนตำรวจอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
ที่ช่วยกันบังคับดูแลกันใช้กฎหมายเนี่ยมาดูเลย
ครับ
ใครที่ ใช้หนี้คืนไปแล้วนะเกิน 15% ของดอกเบี้ยอะไรต่างๆไม่ต้องใช้แล้วอะไรต่างๆรัฐพยายามจะไกล่เกลี่ย
อืม ครับ
ทำทุกอย่างซึ่งผมว่าเนี่ย ก็ต้องดูนะ
อืม
คือวันนี้เนี่ยเจ้าหนี้เขาก็ฉลาดนะ
ครับ
หลักฐานบางครั้งเนี่ยเอาถึงเขาไม่ได้ เจ้าหนี้นะเพราะว่าเขาหักดอกเบี้ยไว้เลยเช่นสมมุติว่ากู้10,000
ก็ ปัก อ่า
เขาคำนวณเลยว่าถ้าเป็นดอกเบี้ย 3,000
อ่า
คนที่รับไปจะได้ 7,000 เท่านั้นแต่ว่าเวลาเขียนในสัญญาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ถูกต้องตามกฎหมายหมดนะ
อืม
วิธีหลบเลี่ยงของเจ้าหนี้
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอมันจะสู้กันในศาลสู้กันยังไงล่ะ ก็เป็นตัวอักษรก็เขียนครบนี่
อืม
ถูกไหม
ครับ
ครั้นบางคนจะไปเชื่อลูกหนี้มาก
อืม
มันก็ไม่ใช่
ครับ
เพราะลูกหนี้เป็นลูกหนี้แล้วบางทีก็อาจจะรับสารภาพบ้างไม่ได้หรือไม่มีตังค์จ่ายก็บอกว่าลืมไปเท่านี้จ่ายไปเท่านั้นแล้วไงมันไม่มีหลักฐาน
ครับ คือเรื่องพวกนี้เนี่ยเหมือนพี่นอบว่าตอนแรกนะฮะคือสมยอมด้วยกันทั้งคู่อ่ะจริงๆเอาจริงๆนะอันนี้ตัดเป็นเรื่องความจำเป็นเรื่องเงินก่อนนะ มันสมยอมด้วยกันทั้งคู่นะ คนปล่อยกู้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงผู้มีอิทธิพลหรอกคนปล่อยกู้แต่แบบเจ๊ธรรมดากันแล้วกันอ่ะปล่อยกู้ปรากฏว่า
ครับ
ลูกหนี้หัวหมออ่ะทำไงล่ะ
ก็มี
ใช่ไหมคือคนฝ่ายเขาเรียกว่าฝ่ายตัวร้ายคือเป็นลูกหนี้ก็มีตัวร้ายที่เป็นเจ้าหนี้ก็มีเนี่ยรัฐบาลจะแก้ปัญหาไงงั้นอย่างพี่นอบว่าเมื่อกี้นะครับคือเราไปแก้ปัญหาที่เจ้าหนี้อย่างเดียวนะ ลูกหนี้เนี่ยแบบจะเบี้ยวก็มีจริงไหมฮะ
ก็คืออย่างที่บอกอะลูกหนี้หัวหมอก็เยอะ
ครับ
เจ้าหนี้หัวหมอก็เยอะ
เจ้าหนี้นี่โหโหดเลย
โหดเลยขาโหดเลยอะไรต่างๆซึ่งผมว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลต้องดำเนินการอันดับแรกอย่างที่เราคุยกันก็คือว่าหนึ่ง
ครับ
คุณต้องจัดการกับเจ้าหนี้
อืม
นะใครที่ ดำเนินการในลักษณะ ดอกเบี้ยผิด นะหมายถึงว่าผิดกฎหมายดอกเบี้ยนะ
สูงเกินเหตุ
สูงเกินเหตุอะไรต่างๆเนี่ย
ข่มขู่ทำร้ายอะไรพวกนี้นะ
อันนี้ต้องจัดการเลย
ต้องไม่ได้นะครับปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นเจ้าหนี้เนี่ยซึ่งปล่อยกู้แล้วก็พยายามทวงอย่างแบบไม่ดุร้ายอ่ะพูดง่ายๆก็ได้ใช้คำง่ายๆ คือนายกก็พยายามหาให้วิธีการแก้ปัญหาทางออกเลยว่าก็มาร่วมกับโครงการ Pico Finance Pico Finance
กรณีคือว่าเจ้าหนี้ถ้าอยากจะปล่อยกู้ดอกเบี้ยเนี่ย ใช้วิธีการทำยังไง
อยากเป็นแบงก์อ่ะพูดง่ายๆแต่ว่าไม่ต้องเป็นแบงก์ออมฝากคือแบบทำอาชีพปล่อยเงินกู้อ่ะพูดง่ายๆนะแล้วจะมาแยกทำอาชีพปล่อยเงินกู้นายกบอกก็มาร่วมกับ
ง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้น ใช่
Pico Finance Pico Finance คืออะไร Pico Finance ก็คือโครงการของกระทรวงการคลังนะครับก็ให้พวกคนที่อยากปล่อยเงินกู้เนี่ยมาจดมาขึ้นทะเบียนไว้แล้วก็จะมีระเบียบกำหนดไว้ว่าอย่างเช่น ระดับนี้นะปล่อยเงินกู้ได้ไม่เกิน 50,000 ต่อรายนะ
ครับ
ระดับนี้นะปล่อยเงินกู้ได้ไม่เกิน 100,000 ต่อรายนะฮะเพราะว่าไปอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงของรัฐบาลแล้วพูดง่ายๆมันก็จะมีการมีมาตรฐานการทวงนะแล้วเวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย
ครับ
คนปล่อยกู้เนี่ยก็จะไม่โดนรัฐบาลเล่น
ครับ
ว่าเป็นอาชญากรนะส่วนลูกหนี้เนี่ยก็จะเบี้ยวไม่ได้ด้วยนะเพราะมีการวางมาตรฐานแล้ว
ครับ อันนี้ก็คือเป็นทางออกหนึ่งถ้าคุณอยากจะปล่อยกู้
ครับ
นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพิโก้ไฟแนนซ์เนี่ยต่างๆเนี่ยเขามีทุนจดทะเบียนเนี่ยไม่เกิน 5 ล้านใช่ไหมครับ
ครับ ก็แล้วแต่นะฮะนี่5 ล้านนะฮะระดับต่ำสุด5
หมายถึงว่าขนาดใหญ่ 5 ล้าน
ล้าน
แต่ว่าจะรับฝากไม่ได้
ครับรับฝากไม่ได้
แล้วก็จะให้กู้เฉพาะรายย่อยอย่างเดียว
ครับอย่างเช่นผมเนี่ยสมมติผมมีเงินอยู่ 5ล้าน
มีเงินเยอะมีเงินเยอะมีเงินเยอะอยากจะออกไปลงทุน
อ่ะ 5 ล้านผมมี5 ล้านเงินฝากในธนาคาร5
ครับ
ล้าน
ครับ
ผมไปขึ้นทะเบียนขึ้นกับกระทรวงการคลังว่าผมขอทำอาชีพปล่อยเงินกู้ได้ป่ะกระทรวงการคลังปุ๊บผ่านมาปล่อยเงินกู้ได้ผมก็ปล่อยพี่นอกไป
ครับ
50,000
อืม
50,000นะเพราะว่าทุนจดทะเบียนผม5 ล้านผมก็ปล่อยพี่นอก50,000ดอกเบี้ยก็ ไม่เกิน103% ต่อปี
อ่า
133ต่อปีร้อยละ33ด้วยก็เยอะอยู่นะครับ
ก็ถือว่า
ไม่เกิน
แต่ว่ามันก็ไม่โห
ไม่โหดมาก
ดเท่า ดอกเบี้ย
แต่
ที่เป็นการกู้นอกระบบกัน
ก็คือผมว่าวิธีการแก้ปัญหานี่มันก็โอเคหนึ่งก็คือว่าสำหรับเจ้าหนี้ที่ต้องการจะเก็บดอกเบี้ยโหดๆ
น่ะ
ก็เอาไปก็มาร่วมโครงการส่วนคนที่อยากได้เงินกู้แบบฉุกเฉิน
ครับ
นะก็กู้ได้ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนเก็บไม่ต้องกลัวโดนอุ้ม
แต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้คือหมายถึงว่าพอคนที่เป็นหนี้อยู่แล้วนะ
ครับ
รัฐพยายามก็จะอย่างที่บอกว่ารัฐก็จะกระทรวงการคลังก็จะไปดูแลแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้กันไกลเกลี่ยกัน
ครับ ครับ
นะให้ไกลเกลี่ยกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาดูแลว่าธนาคารของรัฐเช่นธนาคารออมสินอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมาดูว่า จะแก้กันยังไง
ครับ
นะครับคือโดยที่จะให้กู้อีกนะ
อืม
รายละ 50,000 เลยนะ
ครับ
คือตอนนี้คือหมายถึงว่า กู้นอกระบบเนี่ย ออมสินเนี่ยเขาจะให้กู้
อืม
รายละไม่เกิน 50,000 บาทเป็นเวลา5 ปี
ครับ
นะก็ให้กู้ไป
อืม ครับ
เพื่อเอาไปเคลียร์หนี้นอกระบบ
อืม
ที่เกิดขึ้นนะ
อืม
สองก็คือว่า สำหรับอาชีพอิสระเพื่อรายย่อยอะไรต่างๆเพื่อส่งเสริมอาชีพต่างๆเนี่ยก็จะมีโครงการอีกให้กู้ได้ไม่เกิน
ครับ
100,000 บาทต่อรายระยะเวลาสูงสุด8 ปี
ครับ
ส่วนอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามความสามารถของลูกหนี้แต่ละราย
ครับ
อันนี้ก็อาจจะคุยกัน
ครับ
อันนี้สิ่งที่จะมาช่วยลูกหนี้
อืม
นะครับและก็ นอกจากนี้นะครับ ธนาคารธกสเองนะครับธกสเองคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ในการและสหกรณ์การเกษตรเนี่ยนะครับก็จะ
ครับ
ปล่อยกู้อีกเหมือนกันมีโครงการมารองรับเรื่องของการนำที่ดินไปขายฝากหรือติดจำนองกับหนี้นอกระบบอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม ครับ
ก็จะ ดูนะครับ ที่มีวงเงินให้กับเกษตรกรรายละไม่เกิน 2.5 ล้านบาทอันนี้ก็หมายถึงว่าจะช่วยในระยะแรกของการที่
อืม อืม
จะต้องมีการ เคลียร์หนี้ก่อน
อ่า
อันนี้ก็เป็นหลักการที่ดีของ
ครับ
ในส่วนของหนี้นอกระบบทั้งหมดนะ
ครับ ครับ
ซึ่งดูแล้วเหมือนว่ารัฐบาลเองพยายามจะเคลียร์หนี้ออกไปแต่ผมมองดูว่าคือหนี้
ครับ
อันเนี้ย เป็นโครงการก็ไม่ได้ต่างจากแนวทางจากรัฐบาลก่อนหน้านี้
อืม
มีการเสนอมาแล้วตั้งแต่ต้นว่าเจ้าหนี้ก็ควรจะไปตั้งพิโก้ไฟแนนซ์
ครับ อืม
ไปเข้าสู่รูปแบบนั้นไปฮะ
ครับ
ในขณะที่ตัว ลูกหนี้
อืม
ก็ อาจจะต้องหาเงินไปเคลียร์
ครับ
ก็ใช้วิธีการกู้ไปอะไรต่างๆซึ่งรัฐบาลก็พยายามจะ อำนวยประโยชน์ให้
ครับ
คือให้แบงก์รัฐ
อืม
ปล่อย
ครับ
ซึ่งผมว่าเนี่ยถ้าทำอย่างนี้ได้ก็ต้องคุมดีๆแล้วว่าจากนี้ไปอย่าให้หนี้มัน
อืม ครับ
มีเข้าสู่สภาพนี้
ครับอีกเรื่องหนึ่งอ่ะผมสงสัยนะสนใจด้วยคือเงินเนี่ยที่มันหมุนเวียนในเงินกู้นอกระบบเนี่ยนะครับผมกังวลนะผมสงสัยเชิงกังวลว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันน่าจะเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับพวกผู้มีอิทธิพลอย่างที่เราคุยแล้วก็อาชญากรรมดังนั้นเงินพวกนี้นะสมมุติถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับมันก็จะไม่เข้ามาสู่ระบบแน่นอนเพราะว่าเงินพวกนี้เนี่ยมันก็จะไปหมุน
ครับ อืม
ในทางใช้ในการธุรกิจสีเทาสีดำอ่ะพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
แล้วก็คนกู้เนี่ยก็เรื่องนึงผมว่าคนปล่อยกู้เนี่ยแหละไม่อยากจะเข้ามาร่วมหรอกดังนั้นรัฐบาลก็กลับไปสู่ปัญหาเดิมเรื่องแก้ปัญหาอาชญากรรมมันคาบเกี่ยวกันมากเลยนะครับ
คือมันไม่หมดไปสักทีคือพอดูเหมือนว่าพอรัฐมีโครงการให้มาโครงการที่เอามาเคลียร์หนี้บางคนก็ได้เคลียร์บางคนก็ไม่ได้เคลียร์
ครับ อืม อืม ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะ ธุรกิจ การเก็บดอกเบี้ยอย่างที่ว่าเนี่ยขาโหดอะไรอย่างเนี้ยนะ
ครับ
ก็เพิ่มขึ้น ฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะลงโทษผู้กระทำความผิดนี้อย่างไร
ครับ ครับ
ซะมากกว่า
ครับ
คือคุมให้เข้มข้นนะ
ครับ
คุมเจ้าหน้าที่ของรัฐอย่าไปมีส่วน ได้เสียถ้าพบกระทำความผิดก็จับคุมผู้ไม่กระทำความผิดนะในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม ครับ
ลูกหนี้
อืม
ก็ต้องพยายามอย่าไปกู้หนี้นอกระบบ
ครับ
ต้องมีวินัยทางการเงินอะไรต่างคือผมว่าต้องทำครบแพ็กเกจนะ
คือการคือจริงครับอีกเรื่องหนึ่งคือการเคลียร์หนี้นะฮะผมว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องพิจารณาด้วยว่าบางคนเนี่ยครับกู้มาเนี่ยเพราะว่า คนในครอบครัวป่วยต้องการเงินด่วนอย่างนี้เข้าใจนะเอามาจัดการศพสมมุตินะครับ
ครับ
หรือว่าเกี่ยวอะไรกับปัจจัยสำคัญในชีวิตเนี่ยต้องใช้เงินกู้อย่างด่วนเนี่ยพวกนี้นะฮะสมควรเคลียร์นะครับ ที่ไม่สมควรเคลียร์หรือควรจะเคลียร์ด้วยพิจารณาดีคือกู้มาเล่นการพนัน
อันนี้ก็มีนะ
ควรจะเคลียร์ยังไงดี
เคลียร์หนี้กันพนัน
ควรจะเคลียร์ยังไงดีล่ะครับอย่างเงี้ยมันควรจะเคลียร์ไหมนะฮะต้องพิจารณาฝากรัฐบาลพิจารณาด้วยนะครับเพราะว่าความจำเป็นมนุษย์มันต่างกัน
คือรัฐบาลตอนนี้ก็พยายามนะ
ครับ
เขาก็ใช้กระทรวงมหาดไทยเป็นคนไปดำเนินการในการที่จะลงทะเบียนเลย
ครับ
ให้คนที่ มีปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบเนี่ย
ครับ
รีบมาลงทะเบียนนะครับผ่านจังหวัดผ่านอำเภอนะครับต่างๆเนี่ยคือตอนนี้ก็คือ
อืม
เดี๋ยวภาพรวมใหญ่เนี่ย
อืม
เขาจะแถลงอีกครั้งหนึ่งนะในวันที่
ครับ
12 ธันวาคมนี้นะ
อืม ครับ
ว่าจะเป็นยังไงอะไรต่างๆแต่ว่าในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยวันนี้เนี่ยก็พยายามเหมือนกันนะว่า
อืม ครับ
ก็จะ เอาละตั้งมาเลยแต่ละจังหวัดเนี่ยตั้งเลย
ครับ
นะครับ ตั้งหน่วยงานเลยนะครับเพื่อต้องการให้ประชาชนเนี่ยนะตั้งศูนย์ดูแลการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะ
อืม ครับ
คือ ให้ผู้ว่าการจังหวัดอำเภอกำนันกระทั่งผู้ใหญ่บ้านนะ
อืม ครับ
จริงๆเนี่ยคนเหล่านี้ที่พูดถึงนี่นะ บางส่วนนะ
อืม
ก็อาจจะเป็น เจ้าหนี้ซะเองก็มีนะ
เจ้าเนี่ย
หมายถึงว่าบางส่วนนะอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรงั้นเถอะ
<laughs> พูดไปเลยได้ไหมว่าใคร ฝ่ายท้องถิ่นนั่นแหละ
ในคนในท้องถิ่นแล้วกันรู้นะ
<laughs> ครับ
ว่าอะไรเป็นยังไงเหล่านี้
ครับ
ก็อาจจะร่วมด้วยอะไรต่างๆ
อืม
ซึ่งผมว่าอันเนี้ย เมื่อใช้ตรงเนี้ย
อืม
เป็นส่วนไปดำเนินการ
ครับ
ก็คนเหล่านี้รู้หมดแหละว่าใครประกอบธุรกิจ
อืม
เรื่องของหนี้นอกระบบเป็นนายทุนเป็นอะไรผู้มีอิทธิพลอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งผมว่าอันเนี้ย ถูกแล้วที่กระทรวงมหาดไทยดำเนินการอย่างนี้แต่ว่ารัฐบาลต้องทำอย่างจริงจังนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่แบบ พอพูดไปแล้วเงียบหายไปผมว่าต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะ
ครับ
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยถ้าดูเนี่ยนะวันนี้ที่ออกมาแถลงด้วยเหมือนกันนะคุณดูดิตั้งแต่นะหนี้นอกระบบนะ
ครับ อืม
คือหนี้นอกระบบมันผิดอยู่แล้วผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่ เริ่มดำเนินการนะตั้งแต่1ตุลาคม2566จนถึงปัจจุบันกี่เดือน
ครับ
ตุลา
พฤศจิ
เดือนเดียว
เดือนเดียวครับ <laughs> 2 เดือนอ่ะผมให้2 เดือนเลยผมแถมให้
ได้ดำเนินการจับกุมไป134ราย
ครับ
นี่เดือนเดียวนะ
ครับ
แล้วก็
ยึดรถของกลาง
ยึด ของกลางรถยนต์22คันจักรยานยนต์19คันรวมมูลค่าของกลาง8ล้านบาทน้อยมากเลย
ขอพูดตรงๆเงินนี้ของกลางพวกนี้นะครับแบบขี้ประเตี๋ยวมากเลย คือผมว่านะครับ เห็นพูดกันเรื่อง KPI คือการประเมินผลงาน
ใช่ครับ
การทำงานนะครับพูดกันจังเลยนะครับ KPI เนี่ยในการแถลงข่าวเนี่ยนะครับผมให้ KPI สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แบบติดลบเลยครับ <laughs> ถ้าที่ยึดได้แค่นี้เพราะว่าปริมาณเงินกู้ก็5 ล้านล้านแล้วเนี่ย50,000 ล้าน
ครับ
ใช่ไหมแล้วมันยึดได้เงิน8 ล้านนี่มันหมายความว่าไงครับ
เนี่ยฮะ คือหนี้นอกระบบมีเยอะมหาศาล
อืม
ยิ่งตอนนี้เว็บไซต์การพนันมีเพียบเลย
ครับ
นะเขาเห็นอยู่แล้วว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะเต็มไปหมดเลย
ทุกอย่างมันโยงกันนะ พนันออนไลน์ปล่อยกู้ออนไลน์
ใช่ครับทุนสีเทานี่ทั้งนั้นเลย
ทุกอย่างมันเกี่ยวข้องนะรัฐบาลแถลงครั้งนี้ใช้คำว่าบูรณาการบ่อย ผมอยากให้บูรณาการโลกสีเทาโลกมืดด้วยนะครับบอกคุยแบบปรึกษาคุณชูวิทย์ก็ได้ก่อนแกที่ให้แกฟื้นหน่อยก็ได้นะ
คือผมว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับว่า นายกนะ จะไปคุยกับ กระทรวงมหาดไทย
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนเบื้องต้นก่อนนะ
ครับ
เพื่อคุมเจ้าหนี้นอกระบบให้อยู่หมัดก่อน ผมว่าได้ผล
คุยกับคุณชาดาได้ไหม
เอาคุณชนะกระทรวงมหาดไทยต้องไปดำเนินการอยู่แล้วเอารายชื่อมาสิ
ครับ
วันเนี้ย คุณชาดามันควรจะออกมาพูดนะ
ครับ
ผมมีรายชื่อผู้มีอิทธิพลแล้วโดยเฉพาะนายทุนเงินกู้ผมมีหมดแล้ว คุณชาดาต้องพูดอย่างนี้
แล้วผมขอเอาคุณชาดานะครับไม่รู้แกฟังหรือไม่มีใคร คุณชาดาต้องออกมาพูดนะว่าเกี่ยวข้องกับคุณชาดาโดยตรงอ่ะใช่ไหมเพราะในทุนท้องถิ่นทั้งหลายก็ล้วนแต่เกี่ยวข้องกับการปล่อยกู้นั่นแหละ
คือส่วนใหญ่แล้วล่ะผมมีนายทุนปล่อยกู้หมดแล้ว
ครับ
แค่เนี้ย เต้นไปหมดแล้ว
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ย ต้องเอาจริงไม่อย่างนั้นนะครับสิ่งที่คุณเศรษฐาพูดไปเนี่ย มันก็จะ
พูดไปเปล่าๆเปลือง
มันคือรัฐบาลที่ผ่านมาพยายามจะแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะ
ครับ
แก้แล้ว ก็เกิดปัญหาซ้ำซ้อนจนหมักหมมมาจนถึงทุกวันนี้จนหนี้มหาศาล หนี้นอกระบบทั้งหลายเนี่ยต้องกลายเป็นนโยบาย ของรัฐ
ครับ
ในการเข้ามาแก้ไขปัญหาซึ่งผมว่าอันนี้เป็นการหน่วงรั้งเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจประเทศไทยเยอะมาก
ครับ สวัสดิการสังคมกระทรวงสวัสดิการสังคมด้วยนะเอาจริงๆแล้วเพราะว่า ผมไม่ขอเอากันแล้วกันเอาสรุปง่ายๆกันแล้วกันนะครับเพราะว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนเมืองไทยนี่รุนแรงมากเลยนะครับตอนนี้ผมว่าที่รัฐบาลกระโดดมาเล่นเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งมันเกี่ยวกับหนี้ปัญหาหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยซึ่งสูงอันดับแบบท็อปของโลกแล้วมั้งตอนนี้นะครับ
นี่แหละครับนี่แหละครับ ผมว่ามันเยอะมากคือผมว่าอันดับแรกในวันที่12เนี่ยถ้าเอาอย่างนี้นะ
ครับ
ทำ KPI เลย
อืมทำหน่วยงานไหน
คุณว่าเลย
KPI ได้เท่าไหร่ประเมินมา
เอาอันดับแรกมาก่อนเลยว่าเอาละคุณชาดาคุณมีได้ยังบ้างบัญชี
เออ ขึ้นให้ประชาชนดูเลยครับผลงานเป็นไง
มีเท่าไหร่มีกี่คน
ไม่ใช่ทำแบบนี้วันนี้นะครับมาแถลงกันเฉยๆนะขึ้นชาร์ตให้ดูเลยนะครับผลงานในชี้ตรงนี้
วันที่12 เนี่ยมีเวลานี่เพราะว่าก็จะแถลงใหญ่เลยเอาเลยว่าผู้บัญชีผู้มีแค่นี้
ครับ อ่าอ่า
เอาสัดส่วนมาดูดิ
ครับ
แล้วก็จะเข้าไปแก้ไขปัญหาได้ขนาดไหนยังไงหนี้นอกระบบมีอะไรมีอะไรต่างๆแล้วก็ตำรวจถ้าใครทำผิดนะ
ครับ ครับ
คือผมว่ามีการนิรโทษได้ไหม
เรื่องนี้นะครับ
คือหมายถึงว่า
มันไกล่เกลี่ยกันได้ถ้าไม่ใช่กับเป็นการผมคิดว่าถ้าไม่ใช่
คือผมดูแล้วรัฐบาลพยายามจะไกล่เกลี่ยก่อน
คดีอาญาข่มขู่ อ่า
นะตอนนี้เป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ย
ครับ
แล้วให้ลูกหนี้เนี่ย หาเงินมาจากการที่รัฐเนี่ยจะเป็นตัว support ให้ธนาคารของรัฐในการปล่อยกู้แต่ใครที่จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยเกิน
อืม ครับ
15% แล้วเนี่ยไม่ต้องจ่าย
ครับ ครับ
คือคุณผิดกฎหมายอ่ะ
ครับบางประเทศอย่างอังกฤษนะครับจ่ายเกินเนี่ยโดนบังคับให้คืนนะครับ หมายถึงดอกเบี้ยไอ้ดอกเบี้ยโลนช้างดอกเบี้ยนอกระบบเนี่ยครับเคลียร์กันแล้วเนี่ยไอ้คนปล่อยกู้ ปล่อยเกินนะ
ครับ
บังคับถูกบังคับให้คืนเงินให้กับลูกหนี้นะแต่เมืองไทยเนี่ยผมว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกเอาแบบเคลียร์กันแบบคร่าวๆก่อนก็ได้
คือเมืองไทยมันยังมีผู้มีอิทธิพลไง
อ่าใช่
คือพอคุณกู้ไปแล้วเนี่ยคุณยอมรับแล้วเนี่ยคุณต้องหาตังค์มาจ่าย
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติคุณไปเรียกร้องอะไรต่างๆคุณก็กลัวดิ
ครับ
เพราะว่า นายทุนเนี่ยคือผู้มีอิทธิพล
อย่าลืมนะครับว่า
ฉะนั้นเขาก็ไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินเขาถูกกดถูกอะไรต่างๆก็ถูกนะ
ใช่ ใช่ไหม เคลียร์กันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ลับหลังสวัสดิภาพของชีวิตจะเป็นยังไงเจ้าหน้าที่จะต้องติดตามด้วยจริงไหมฮะไม่ใช่ว่าแบบเคลียร์กันต่อหน้าที่อำเภอลับหลังแบบเอาก็ปืนวางที่หน้าโต๊ะที่บ้านอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ
เนี่ยครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเป็นเรื่องใหญ่ของรัฐบาลและก็คือคุณเศรษฐาเนี่ยเจอหลายเรื่องนะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้สภาพสังคมถ้าเราดูทั่วไปสภาพของคนไทยอะไรก็ดีเนี่ย
อืม
มีปัญหาหนี้ครัวเรือนสูงจริงๆนะรายได้ก็น้อยนะทุกอย่างเศรษฐกิจก็มีปัญหาทุกคนยอมรับนะ
ครับ ครับ ครับ
ว่ามีปัญหาแต่ว่าจะฟื้นกันยังไงอะไรต่างอันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ท้าทายรัฐบาลคุณเศรษฐานะครับ
อืม ครับ ครับ ครับอ่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็เวลาหมดนะครับ
ครับ
พบกับเราได้ใหม่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ